อ่าสวัสดีครับ ทุกคนยาม ในยามเช้าวันนี้ด้วยนะครับ อย่าพูดไม่เป็น สวัสดีทุกคนในยามเช้าที่อโศกนะครับผม โคตรเช้ามากนะครับ ไม้กั้นลงเรียบร้อยนะครับจุดทางอโศกวันนี้ มา มาถ่ายขบวนรถธรรมดาบนสองเจ็ดห้า ต้นทางกรุงเทพ ปลายทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ก็ขบวนสองเจ็ดห้าก็จะเป็นขบวนแรกของสายตะวันออกนะฮะ ที่ ออก เป็นขบวนแรกของสายตะวันออกที่ที่ออกกรุงเทพนะครับผม ขบวนนี้ออกตีห้า นาฬิกาเออขอไปนะครับออกห้าห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ โดยถึงโดยโดยจะมาถึงอโศกแถวเนี้ย หกโมง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ ในยามให้บรรยากาศยามเช้านะครับ ก็ มาแล้วนะครับโอ้โหไฟหน้า เหมือนเห็นไฟหน้ารถอะ เหมือนเห็นไฟหน้ารถ คนข้ามเยอะนะฮะ มีคนข้ามนะครับผม มีบอมอเตอร์ไซค์บิดคันหนึ่งนะครับ มีคนข้ามอีก เป็นกลุ่มเลย นี่ครับถ่ายกับมอเตอร์ไซค์ครับ ทั้งที่ที่ทั้งที่ไม่ใช่ของเรานะฮะ หัวใจจะชี้หรือเปล่า ไฟหน้าครับโอ้โหเราไม่สว่างสว่างขนาดนั้น สามดวงนะครับ หัวเราหัวเราจากฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม ขบวนรถสองเจ็ดห้า กำลังจอดที่รถสุขุมวิทเอ้ยไม่ใช่ กำลังจอดที่รถอโศกนะครับ มาแล้วนะครับขบวนสองเจ็ดห้า ขบวนแรกนะครับที่ของสายตะวันออกที่ออกกรุงเทพ เอาละครับขบวนต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นขบวนรถชานเมืองสามแปดสี่ ต้นทางมาจากชุมทางฉะเชิงเทราปลายทางกรุงเทพ ขบวนนี้ก็ขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนแรกของ ของสายตะวันออกนะครับ ที่เข้ากรุงเทพนะครับ
ต้องหมายเลขอะไรวะ
หกโมง มาแล้วนะครับ คนข้ามเกือบโดนหวีดปะล่ะ
โอ้ โอ้แต่โอ้โห
เป็นอัสหัวจากอัสตอนะครับ
พูดจริงด้วย
หมายเลขสี่หนึ่งสองเก้า หนึ่งสองแปดหกนะครับ